คือจริงๆผมชอบทุกแมตช์ที่บุรีรัมย์ชนะเมืองทอง
เรามีแมตช์ที่แบบเราไม่ประทับใจไหม
มันก็ควรจะต้องเป็นแมตช์ที่เราโดนยำ detail อันนี้ครับเป็นเดบิวต์ของต้นคือเล่นให้กับบุรีรัมย์นัดแรก อันนี้ก็พิเศษอันนี้เป็นประตูแรกที่ต้นยิงให้กับบุรีรัมย์ครับนี่ตัวนี้
อ๋อ
ประตูแรกของนฤบดินทร์กับทีมชาติครับ อันนี้คือเสื้อตัวที่ผมชอบที่สุดของทีมชาติไทย
ผมว่าสวยนะคิงครับปีเนี้ย
นักเตะทุกคนในทีมชุดคิงคัพนั้นครับเซ็นไว้ แฟนเมืองทองจะเรียกยุคดรีมทีมแบบผมเรียกยุคนรกแตกแตกแตก
ครับสวัสดีครับผมเอ็ดดี้กรจากเพจ Defence Thailand นะผมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัด ลำพูนนะครับผมไม่ใช่นะผมเดี๋ยวเราอยู่ที่จังหวัดลำปางนะผมวันนี้เราอยู่ที่สะพานรัชดาภิเษกก็คือเป็นสะพานทรงคลาสสิกและเป็นเหมือนตาไก่นะผมก็คือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองของลำปางนี้ผมสูงทำไมเราถึงเลือกมาเปิดหัวคลิปที่สะพานแห่งนี้เพราะว่าสะพานแห่งนี้ก็คือถ้าใครผ่านมาที่จังหวัดลำปางก็อาจจะแวะมาถ่ายรูปหรือว่าเก็บบรรยากาศภาพสวยๆได้อันนี้เราก็แนะนำอีกที่หนึ่งส่วนวันนี้ อย่างที่พลาดไม่ได้คือเรามาเราอยู่แล้วเราจะมาดูเรื่องของสะสมเกี่ยวกับเสื้อบอลนะครับผมวันนี้เราจะมาดูว่าบ้านเสื้อบอลนะครับผมบ้านเสื้อบอลเนี่ยเขาสะสมเสื้อบอลจะมีเสื้อบอลอะไรบ้างแล้วก็จะเป็นเสื้อบอลแบบไหนหรือว่าสะสมทีมอะไรชอบใครเป็นพิเศษเดี๋ยวตามไปชมเลยครับผม ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านคุณบอลนะครับผมวันนี้คุณบอลก็คือเป็นแฟนที่สะสมเสื้อบอลเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นเสื้อของใครทีมอะไรเดี๋ยวเรามาสอบถามคุณบอลว่าเรามีอะไรนะครับผมถึงชอบที่จะสะสมเสื้อบอลอย่างนี้เดี๋ยวบอลแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งว่าบอลสะสมทีมอะไรหรือว่าชอบอะไรเป็นพิเศษ
สวัสดีครับบอลนะครับ
อืม
สะสมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นหลักเลยครับแล้วก็เก็บเสื้อต้นนฤบดินทร์วีระโนดมครับ
อืม เราชอบยังไงเราถึงเข้ามาสะสมเสื้อบอลได้ครับบอล
เสื้อบอลจริงๆอ่ะผม ชอบดูฟุตบอลตั้งแต่เด็กรู้ๆกันผมเป็นแฟนปีศาจแดง
อืม อ่าแฟนปีศาจ
นะครับแมนยูเชียร์แมนยูแล้วก็ พยายามอยากเก็บเสื้อด้วยความที่ผมยังเด็กยังอยู่ในวัยเรียนหรืออะไรเงี้ย ผมไม่มีทรัพย์ที่พอจะซื้อเสื้อที่เป็นของแท้ของแมนยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเสื้อบอลไทยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่าผมสามารถซื้อของแท้ได้ ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า ครับก็เริ่มสะสมมาจากตรงนั้น แล้วมันก็เนี่ยแหละครับเลยเถิดมาอย่างนี้แหละครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนแต่ว่าพอมาดูจริงๆที่บ้านมันก็คือมันเยอะไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
หนึ่งคือผมไม่รู้ว่าผมเริ่มเชียร์บุรีรัมย์จากตรงไหนย้อนปีไปเมื่อปี 2014 เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นข่าวใหญ่
อ่าครับผม
ว่า บุรีรัมย์เนี่ยเข้ารอบ ACL รอบ 80 สุดท้ายเป็นทีมแรกของไทย
วันนี้เราจะจบด้วย3แต้มจบด้วยชัยชนะเพื่อคนไทยทั้งประเทศ1 2 3
ตอนนั้นผมยังไม่มีทีมเชียร์ประจำเป็นของบอลไทยนะครับ ก็เริ่มติดตามจากตรงนั้นแล้วประจวบกับ ปี 2015 บุรีรัมย์เซ็นนฤบดินทร์เข้ามา
อ๋อเข้ามา
ในตำแหน่งแบ็คขวา จากนั้นผมก็ติดตามทีมนี้ยาวเลยครับ
เรา พอต้นพอเรารู้แล้วเราชอบต้นนฤบดินทร์
ครับ
เราชอบเขาเพราะอะไรอ่ะไปเห็นแล้วแบบเอ้ยชอบน้องคนนี้เหรอหรือว่ายังไงครับ
มันเหมือนกับทำไมผมเริ่มเชียร์บุรีรัมย์มันมาแบบ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออ
ไม่รู้คือต้นมีดีกรีทีมชาติติดมานะครับ มี แบ็คขวาดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ บวกกับ สไตล์การเล่น บุคลิกที่ดุดันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ผมชื่นชอบน้อง
เราก็หลังจากนั้นเราก็คือเราซื้อเสื้อเก็บแล้วเราก็มีโอกาสได้ไปดูบ่อยครับอย่างนั้นไปที่สนามหรือว่าติดตามน้อง
บ่อยไหม ช้างอารีนาเนี่ยปีละครั้งครับ
ปีละครั้งอืม
ผมเริ่มจากปี 2015
อืม
ทุกปีผมจะไปหนึ่งครั้งแมตช์ที่เมืองทองไปเยือนบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ผมก็จะไปที่นั่น
จะไปบิ๊กแมตช์เลยว่างั้นครับผม
ครับปีแรกไปเสมอครับ <laughs> ปีที่สองไปแพ้ครับ <laughs>
<laughs> สอง อ๋อยุค โอเคโอเคครับพอจะนึกแมตช์ออกแล้ว
มันเป็นปีที่สองเป็นยุคทองของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับแล้วก็จะไปดูทุกนัดที่
ใช่
บุรีรัมย์ไปเยือนเมืองทองด้วย
แล้วมีแมตช์ไหนไหมที่แบบเราแบบชอบแบบไปดูแล้วบอกเฮ้ยประทับใจมากเลยก็คือแมตช์เนี้ยฉันแบบ
คือจริงๆผมชอบทุกแมตช์ที่บุรีรัมย์ชนะเมืองทองมันคือแดงเดือดเมืองไทยมันคือคลาสสิโก้เมืองไทยที่ไม่ว่าเมืองทองจะอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่หรือบุรีรัมย์จะอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่
อ่า ครับผม
เขา เอาผู้เล่นที่ดีที่สุด
แต่เวลาเขาเจอกันสองทีมใหญ่นี้ถูกไหมครับอืม
ใช่ครับเอาฟอร์มที่ดีที่สุดนะ
ในช่วงนั้นมาใส่กันไปเลย
ชั่วโมงนั้น ออกมาใส่กันให้ยับคือไม่มีเก็บไม่กลัวเจ็บไม่อะไรทั้งนั้นแต่ว่าจริงๆถ้าเลือกได้แมตช์เดียวเนี่ย
อืม อ่า
ผมขอเลือกด้วยแบบด้วย title ของแมตช์นั้นคือแมตช์ยำคาบ้าน
แมตช์
แมตช์นั้นคุณเนวินพูดเลยวันนี้ขออนุญาตยำคาบ้านครับ
แมตช์
วันนี้เรามาเอา3แต้มเรามาเป็นแชมป์เรามายำคาบ้าน1 2 3
ทีนี้เรารู้ว่ามีแมตช์ประทับใจแล้วเรามีแมตช์ที่แบบเราไม่ประทับใจมั้ง
มันก็ควรจะต้องเป็นแมตช์ที่เราโดนยำ
เหมือนกันในบ้านเราเหมือนกันใช่ไหมแมตช์นั้น
ในบ้านเราครับเมืองทองใส่เสื้อสีทองผมจำได้เลยทองอลามแล้วก็ เอาจริงวันนั้น เราไม่มีอะไรไปสู้เขาเลยอะถ้าเป็นมวยก็มวยตาแตกอะโดนเดินต่อยอย่างเดียว เรา
โดนนวดอย่างเดียวโดนย่ำอย่างเดียว
รอให้มันหมด30ไอ้90นาทีให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยอมรับว่าวันนั้นสู้ไม่ได้โดน 3-0 แล้วก็อะไรแขก EP แรกพี่นั่นแหละที่ทับถมผมอ่ะ
ผมว่าแฟนเมืองทองหลายๆคนก็ประทับใจแมตช์นี้แหละ <laughs> ไม่ใช่ฮะ
โอ้ พี่ชายที่เคารพรักครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงต้นไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเสื้อของต้นกันดีกว่าว่าของบอลสะสมของต้นตั้งแต่ตอนไหนเนาะ
นฤบดินทร์เนี่ยเขาเริ่มเล่น ฟุตบอลอาชีพกับ BEC เทโรนะครับปีแรกที่เป็นนักเตะชุดใหญ่ใช่ครับเป็น BEC เทโรปี
ที่ขึ้นมาชุดใหญ่ เป็น
2012 ครับ
อันนี้ก็คือปีเดียวกันแต่เก็บ3สีเลยถูกไหมครับมีทุกสีเลย
ใช่ครับ ปี
นี่ครับก็จะมีทุกสีเลย
13จะเป็นตัวนี้
13ก็จะเป็นเซตนี้อ๋อบอลก็จะเก็บเป็นเซต 3ตัวไปเลย
เก็บ ใช่ครับ ก็จะพยายามเก็บให้ครบล่ะครับ
นี่ครับ 3
14อันนี้15 15ผมจะเก็บเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นปีแรกของต้นกับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋ออันนี้คือต้นมาอยู่บุรีรัมย์ปีแรกก็จะเป็น
เนี่ยครับ
ก็คือเก็บ3ตัวเลย
ใช่อันนี้ผมทำ detail
อ๋อคนละรายการใช่ไหมครับ
detail อันนี้ครับเป็นเดบิวต์ของต้นคือเล่นให้กับบุรีรัมย์นัดแรก
คือใส่ตัวนี้เล่นให้บุรีรัมย์นัดแรกเลยนะ
ชิงแชมป์ ใช่ครับก็อันนี้ก็เป็นแชมป์5 สมัย
อันนี้ก็เป็นช้าง FA ครับก็คือคนละรายการอันนี้เป็นโตโยต้าไทยลีกถูกไหมก็จะเป็น 3รายการเลยตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับปีนั้นได้ 5แชมป์อะครับ
เป็น3 รายการ พี่โต้งปีนั้นบอลบอกได้5แชมป์ครับผม
เป็นอะไรที่ช็อกความรู้สึก
ใช่ครับผม
มากๆเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> เขาจะหมั่นไส้ผมตรงนี้
แย่นะแย่นะแย่นะ
<laughs> อันนี้ก็พิเศษอันนี้เป็นประตูแรกที่ต้นยิงให้กับบุรีรัมย์ครับยิงโอสถสภา
อันนี้ ปีไหนครับ
ปี 2015 เหมือนกันครับเป็นนัดเยือน
15 อ๋อ นัดเดียว
โอสถสภาวันที่อะไรระบุไว้แล้วครับ
อ๋อนี่ก็คือ
ก็จะมีแปลกๆครับอันนี้มาดูแปลกๆกัน
อ๋อตัวนี้น่าจะเป็น
เป็น ฟุตบอล4เหล่าทัพครับต้นเล่นให้กับตำรวจที่เขาเรียกหมวดต้นเนี่ยแหละครับเนี่ยครับเป็นฟุตบอล4เหล่าทัพต้นใส่เบอร์35นะครับปีนั้น16ใส่เบอร์21
ต้น อ๋อก็เล่น2ปีเล่นให้
ครับ
กองทัพ
เล่นให้กองทัพตำรวจนะ
ตำรวจ
ไปเรื่อยๆไปดูทีมชาติดีกว่าพี่ นี่ตัวนี้
อ๋อ
ประตูแรกของนฤบดินทร์กับทีมชาติครับเนี่ย
ติดกับเจไป2คนมั้งตอนนั้นน่าจะเป็นคิงคัพป่ะใช่ผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ครับยิงคิงคัพเนี่ยรายการคิงคัพครับ
น่าจะ ใส่เบอร์17ใช่ไหมครับช่วงนั้น
ใช่ครับ17ครับอันนี้เป็นซีเกมครับซีเกม2013
อันนี้ซีเกมพม่า
ซีเกมพม่าใช่ครับซีเกมพม่า
ซีเกมพม่าก็จะเป็น2 ตัว
AFF Suzuki ครับที่เราเป็นแชมป์นี่น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ประเทศเรามีแห่นะครับ
อาจจะ
ใช่เนี่ยครั้งสุดท้ายที่เรามีแห่
เสื้อปกขาวเนี่ยน่าจะมี story ให้แบบเล่าเยอะนะเพราะว่ามัน
มีจริงๆมันมีหลายเขาเรียกไงหลายรายการอ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบ
มียุค เนี่ยอันนี้ก็ นี่คัดบอลโลก
อันนี้เตะคัดบอลโลกอันนี้เตะU23
นี่คัดบอลโลก อันนี้ก็จะดูที่อาร์มอันนี้จะเป็นU23นะครับผม
คือจริงๆมันไม่ใช่ match worn ทั้งหมดผม
จะเป็นแบบ นี้ ก็จะเป็นอาร์มคัดบอลโลกนะครับผม
มันไม่ใช่ match worn ทั้งหมดคือผม ผมบางตัวที่มันไม่ได้ match worn อ่ะผมก็พยายามที่จะ
ตามเก็บ
ตามเก็บให้มันเหมือนนักเตะที่สุดครับก็คือเป็นเบอร์
ให้มันเหมือน
แบบนักเตะนะครับแล้วก็ ไซส์เสื้อก็จะหาไซส์เสื้อที่เป็นของนักเตะมาเก็บ
ของนักเตะเลย
ครับ
เบอร์แบบนักเตะก็คือจะเป็นเบอร์ที่ไม่มีโลโก้ใช่ไหมครับ
เบอร์ไม่มีโลโก้ครับแต่มีลายน้ำ
เบอร์ไม่มีแต่มีลายน้ำ
ใช่ครับมันไม่สามารถใช้โลโก้แกนสปอร์ตได้ในการแข่งขันของฟีฟ่าก็แค่นั้นเองครับอันนี้คือเสื้อตัวที่ผมชอบที่สุดของทีมชาติไทย
ผมว่าสวยนะคิงคัพปีเนี้ยผมแบบ
สวยครับแต่ต้นไม่ได้ลงเลยครับ
สวยได้
<laughs> เพราะว่าณปีนั้นน่ะต้องยอมรับว่าฟอร์มที่ซองโดดีมากแล้วก็
อ๋อใช่ใช่โดลง
แต่ต้นติดทีมผมก็ ไม่มีสาเหตุอะไรที่จะไม่เก็บเสื้อนะครับก็
เราก็ทำเก็บ
แล้วก็เป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์ player อีกครับ2016นี่ถ้าผมไม่ผิดสีแดงไม่ได้ใช้ใช้ได้สีน้ำเงินแล้วต้นลงเฉพาะนัดญี่ปุ่นแล้วก็ไป
มาเดิน ใช้แต่ปีนี้
เป็น สีดำขาว
เปลี่ยน เปลี่ยนแบรนด์อีกแล้วทีเนี้ย
เป็นวอริกซ์ครับเป็นวอริก
เป็นบอลิกแล้ว บอลิกสีดำตัวนี้ก็สวยนะผม
สวยครับ
ชอบตัวที่ออกมาตอนนั้น ชอบก็คือปีนั้นมันจะมีขาวกับดำแล้วข้างหลังนี่เป็นอะไรครับ ลง
ส่วนใหญ่คือผมมาเก็บเสื้อตอนปี 2015 เนี่ยผมพูดง่ายๆคือเสื้อแฟนบอลเนี่ยผมสามารถแบบเดินไปช็อปไหนแล้วก็ซื้อพิมพ์เบอร์ออกมามันก็จบ มันก็เลยเหมือนแบบมันไม่ท้าทายอะตอนนั้นอะผมรู้สึกนะตอนนั้นอะผมก็เลยพยายามอยากได้เสื้อที่แบบ มีลายเซ็นนักเตะอยู่บนเสื้อเนี่ย อันเนี้ยคือทั้งราวเนี้ยผมมีลายเซ็นนักเตะ
คือเป็นเสื้อที่มีลายเซ็นนักเตะทุกคนเลยเหรอของทีมอย่างนี้เหรอหรือว่าไงครับ
บนเสื้อ ใช่ครับอย่างอ่ะเรามาดูตัวนี้เป็น
เอายกตัวอย่าง
เนี่ยก็คือ
โอ้
นักเตะทุกคนในทีมชุดคิงคัพนั้นครับเซ็นไว้
ได้
คือผมไม่ได้ไปดูนัดนั้นหรอกนะแต่ว่า เหมือนกับว่า ผมได้เสื้อมาปุ๊บผมก็จะแบบเอ๊ะคนนี้อยู่ทีม สมมุติว่าตอนนั้นพี่ตีสินทวีชัยอยู่สุพรรณเงี้ย ผมพอมีเพื่อนอยู่สุพรรณผมก็จะส่งเสื้อตัวเนี้ยไปทิ้งไว้สุพรรณ
โอ้
แล้วก็เฮ้ยเอาไปให้พี่ตีเซ็นให้หน่อยเซ็นจุดนี้กลับมา
แล้วก็ส่งกลับมาให้เรา
ก็กลับมา เนี่ยจ่าเย็นอยู่ตอนนั้นอยู่อาร์มี่ก็ส่งไอเนี้ยไปที่เพื่อนคนหนึ่งไปเซ็นเนี่ยตอนนั้นมีอันนี้ธนาชนะบุตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ
ก็ส่งมา
เสื้อตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้
ผมเสียค่า EMS เยอะอะ
ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์กว่าจะจบนักเตะทุกคนกี่เดือน
<laughs> ตัวนี้เป็นปีครับ <laughs> ตัวนี้เป็นปี
คือจะให้ดูว่าความพยายามเนาะของ
ความบ้าครับ
ความบ้าความพยายามของแบบคนที่ชอบอ่ะ
<laughs> ตัวนี้ผมใช้เวลาวันเดียวเพราะว่าผม
ตัวนี้ เขาอยู่ด้วยกันหมดบอลนะ
ได้ไปดูซ้อมวันนั้นน่ะแล้วก็
อ๋อ
นักเตะเขาเดินมาผมก็แบบฝากเซ็นให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางคนเดินผ่านไปแล้วผมก็วิ่งไปดักอะไรอย่างเงี้ยมันก็วันเดียวใช่ครับโมสรเนี่ย
ก็ครบเหมือนกัน เนี่ย
บอกเลยว่าผมรบกวนชาวบ้านไปทั่วเลย ผมรบกวนชาวบ้านไปทั่วเลยอย่าง
<laughs>
แบงคอกเนี่ยผมก็จะมี
แบงคอก
พี่ๆที่เขาเนี่ยเชียร์แบงคอก เขาก็แบบเขา
เขาเป็นธุระให้เราว่างั้นใช่ไหม
ไปดูทุกนัดอยู่แล้วไงแล้วเขาไปรอนักเตะบางทีก็ได้มาสองคนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอีกคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ปีแรกรีซอร์มาถ้าผมไม่ผิดอ่ะ
อ่า
แล้วเหมือนกับคนสุดท้ายที่ขาดอ่ะมันขาดรีซอร์
คาริซอ
พี่เขาเอาไปให้รีซอร์เซ็นสุดท้ายเลยแล้วขาดจากรีซอร์ขาด
เซ็นที่หลังใช่ไหมครับอันนี้ สุดท้ายเลย
จะไม่ได้เป็นเอกชัยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยรีซอร์เอาเสื้อตัวนี้วิ่งลงสนามไปให้เซ็นก็คือขอบคุณมากนะครับพี่ถ้าพี่ดูเทปนี้
ใช่ ได้ขอบคุณ
อันนี้ก็จะไปรบกวนพวกเพื่อนๆที่รู้จักกันและบิดเกอร์
นี่ก็จะเป็น BG
อันนี้ทีมบ้านเกิดครับ
ลำปางอ๋อจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผม
ลำปางนะลำปาง FC เป็น โลโก้เป็นอันดับ2ของโลกแต่ว่า
โลโก้ที่สวยใช่ไหมครับที่เขาบอก
เคยเป็นอันดับ2ของโลกเพราะว่าล่าสุดจัดอันดับผมไม่รู้ว่าอยู่อันดับไหนแล้วจบฤดูกาลมั้งแล้วเขาไปทานข้าวที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแหละก็
อืม
จังหวะได้เจอครับก็เลยได้ให้เซ็นไว้ครับ
เราเจอพอดี อืม
มีเมืองทองยุค เขาเรียก แฟนเมืองทองจะเรียกยุค dream team แต่ผมเรียกยุคนรกแตกแตกแตก
ครับผม
คือมันจะหาทีมมาชนะทีมนี้ปีนั้นถ้าไม่เป็นแบงคอกอ่ะ
ยากเนาะ
มัน11ตัวมันทีมชาติหมด
ผมกำลังหาลายเซ็น
พี่อ้นรังสรรค์นะ
<laughs> นี่กำลังหาลายเซ็นเนี่ย
พี่อ้นรังสรรค์
นี่
จริงๆตัวเนี้ยเซ็นพลาดเขาไปเซ็นข้างหลังด้วย
นะ
เนี่ยพี่ตีสินทวีชัยอยู่นี่
อ๋อไม่ตีอยู่นี่
ชลบุรี 2016 ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมรู้จักตอนนั้นเหมือนซื้อขายกันกับพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ชลบุรี แล้วเขาสนิทกันกับก้องเกิกฤทธิ์ตัวนี้พี่ก้องเป็นคนเอาไปเซ็นให้ผมตัวนี้มีเจนลบนี่เจนลบสัมภาวดีเนี่ย
อืม ฝาก ตัวนี้ผมชอบปีนี้ ผมชอบปีนี้นะ
กองหน้าจิตอาสาผมก็ชอบพี่
<laughs> เจอเดี๋ยว
นี่มีเต้พิธีวัฒน์
พอมาดูราวล่างกันบ้างเมื่อกี้เราดูราวบนราวล่างนี่เป็นยังไงครับบอล
แมตต์วอนนฤบดินทร์ปี
สอง
2012 ครับตอนเริ่มเล่นชุดใหญ่ให้กับเทโลครับ สภาพมาแบบนี้เลยนะครับ
บอลต้น
อันนี้ลายเซ็นเก่า
อ๋อมีเปลี่ยนลายเซ็นด้วยใช่ไหมครับ
ครับลายเซ็นเก่าตอนเป็นดาวรุ่งนะครับ อย่างบางอันก็นักเตะเขาให้มาฟรี แบบ ผมค่อนข้างจะเกรงใจในการรับของฟรีจากใครนะครับแต่ถ้าไปเอาของใครมาต้องขอบคุณมากนะครับ <laughs> นี่ครับ match worn ในตำนานนะครับตัวนี้
อ๋อ
มันใช้แค่2นัดครับ สีดำเมืองทองปีนั้นตัวนี้เป็นนัดเยือนราชบุรี
อ่า
นะครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งที่ใช้เหมือนจะเยือนเทโล นี่ก็ตำนานอีกตำนานหนึ่งของผมนะใช่ป่าวะ
อ๋อ ซอนี่ครับของซอ
นี่ อันเนี้ยคือหลังจากมันต่อมาจากเสื้อเมื่อกี้ที่เป็นลายเซ็นคือ
อ่าฮะ
รีซอร์เป็นคนเอาเสื้อไปเซ็นให้ผมก็เลยแบบเฮ้ยประทับใจอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
ผมก็คุยกับพี่ที่เขาเชียร์แบงคอกว่า
อืม
ผมอยากได้ match worn รีซอร์สักตัวนึงเนี่ยผมจะทำเสื้อไปแลกอะไรเงี้ยครับไปแลกนัดเทโลครับไปเยือนเทโลคือผม ไปดูด้วยวันนั้นน่ะแล้วก็พี่ต้นครับพี่ต้นกิติพงษ์บูแถวเชือกเป็นคนพาผมเข้าไปหาพี่ซอ
อ่า อืม
ไปเอาเสื้อตัวนี้ออกมาจากล็อกเกอร์รูม
เราก็ถอดให้เลย
จากห้องพักเลยครับ
อ่าจองพักเลย
พี่ซอเตรียมไว้ให้
ก็สวย
นี่ครับจักรพันธ์พรใสนี่นัดนี้ผมไปกับ
อ๋อ อันนี้เชือกวิเศษ
นัด นี่ครับ ตัวนี้ฝากถึง EP 1 นะครับผมไปกับ
นะ
EP 1 ครับเหมือนว่าเป็น match worn ตัวแรกที่ผมรับจากมือนักเตะจริงๆไม่อยากจะบอกว่าตัวนี้ชีช้ำนิดนึงเป็นนัดที่ตังยิงบุรีรัมย์
ผมว่าแฟนเมืองทองหลายๆคนก็ประทับใจแมตช์นี้แหละ <laughs> ไม่ใช่เหรอ
<laughs> พี่กบครับ
ของพี่กบ
พี่กบนัดเยือนลำปาง
อ๋อมาที่นี่เลย
ใช่ครับพี่กบนัดเยือนลำปางธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ
นี่เป็นของนิว
ผมจำไม่ได้นัดน่าจะเป็นนัดสุพรรณตัวนี้ก็ เป็น match worn ตัวล่าสุดเลยครับของจักรพันธ์พรใสนะครับก็ ล่าสุดที่ว่าคือก่อนปิดเบรกโควิดเลยครับตัวนี้ถ้าผมไม่ผิดคือนัดที่เปิดบ้านเจอโคราชพี่ชายสุดที่รักผมขับรถไปเอาจากราชบุรีให้เลยนะครับแล้วก็ส่งมานะครับฝากขอบคุณทั้ง
เป็น ขอบคุณนะ
พี่นูแล้วก็ทั้ง
บอล
พี่บอลจักรพันธ์พรใสด้วยนะครับแล้วนี้เป็นเสื้อบุรีรัมย์ครับเป็น fan size ที่ผม ซื้อใส่เองบ้างแต่ส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยได้ใส่ครับเดี๋ยวก่อนผมเริ่มเชียร์ตั้งแต่ 2015 ก็จะมาตรงนี้เนาะ
ฝั่งนี้คือเริ่มเชียร์
แล้วฝั่งนี้คือซื้อย้อนหลังเนี่ยอย่างปีนี้มีชะปุยมาเนี่ยผมก็ซื้อชะปุยไว้
อ๋อก็เก็บใช่จะคุยใส่เบอร์ 4ตอนนั้นในดีเทล
ได้ match detail มาผมก็เลยจำเป็นต้องทำ arm
เป็นโค้กเชลตี้ครับบุรีรัมย์เจอกับ
ใช่ครับ
เมืองทอง
เมืองทองครับ ก็ไม่แพ้ด้วยอันเนี้ย
ไม่แพ้
2010 อันนี้คอปกก่อนคอปกนี่คือไม่มั่นใจว่าได้ใส่เตะหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่
จริงหรือเปล่า
arm มัน นี่ครับ arm มันโบราณแท้ๆเลย
original มากเลย
นี่คือสกรีนเลยครับ
อันนี้ที่ใช้เตะ
พอวี 2010 ใช่ครับ 2010นะพี่อ้นรังสรรค์
มีพี่อ้นมี
พี่กบแล้วก็พี่กบ
พี่กบ
arm ซ้าย
โกอุ้ม
ก็มาไล่มา 2011 11 นี่ จำได้ว่าไปซื้อตอนที่แบบเขาโละอ่ะมันก็เลยยังได้ป้ายห้อยมาเนี่ย ส้มตัวนี้ก็ซื้อจากช็อปบุรีรัมย์ครับมันมาขายตอน
อ๋อนี่ก็ป้ายห้อยเหมือนกัน
มันมาเนี่ยป้ายห้อยเหมือนกันเนี่ยครับ เดิมๆเลยครับ
เป็นผ้าแบบ
เหมือนผ้าขนหนูอะพี่แบบผ้าเสื้อยืด
ใช่เหมือนแบบ น่าจะใส่สบายมากเลยปีนี้ แต่มันชุ่มเหงื่อ
ผมว่ามันชุ่มน้ำมากก็ชุ่มน้ำมากครับตัวนี้ไม่รู้ว่านักเตะใส่แบบนี้ด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ
มันชุ่มเหงื่อ อ๋อ
2013 เนี่ยมันจะเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามากับเสื้อบอลละจะเป็นถ้าผมไม่ผิดเขาเรียกว่าซินเทค นี่ ว่าไงลายสอง
เนี่ยครับ
อันนี้คือมาหาตอน มันหายากแล้วครับ
ของโก อ๋อจะมีสอง
<coughs> อาร์มหายากนี่ครับ
อ่า
ตอนนี้มันสวยตรงแขนเสื้อครับพอพับขึ้นมาจะเป็น
อ่าใช่ใช่มันจะมีธงชาติ
ธงชาติไทย ตัวนี้ผมหามากเลยนะตอนที่แบบมาเชียร์บุรีรัมย์ใหม่ๆผมพยายามจะหาตัวเนี้ยมาใส่ อยากใส่ไปเชียร์แล้วต้องเอ้ยเพิ่งรู้ว่ามันต้องพับมามันเท่ดี
เราพับครึ่งใช่ไหม
นี่ครับ แชมป์ไร้พ่าย5สมัย
อ๋อ
อันนี้เป็น ACL นฤบดินทร์นะครับ แล้วก็มาเป็นฟอนต์ไทยลีก อันนี้เป็นเสื้อฉลองแชมป์ฮะทำอาร์มพิเศษ นะ
ก็คือ
ออกมาสูบเงิน
ค่าแชมป์
แฟนกู12แท้ๆ นะครับแล้วก็มานี่ อันนี้แปลกๆนะ ฟอนต์ไทย
อ๋อจะเป็นชื่อไทยเหรอ
นี่ผมจำไม่ได้ว่าทำใน
อันนี้ใช้ในเรื่องในโอกาสไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ ให้แฟนบอลใส่อันนี้ขายแฟนบอล อักษรจะเล็กแต่พอนักเตะใส่มันจะใหญ่
ตัวใหญ่
เสื้อจักรพันธ์แก้วพรหมตัวเดียวในบ้านของผม
มีของพี่โน้ตคนเดียวตัวเดียว
ตัวเดียว
มีตัวเดียว
นัดเมืองทองนะครับพี่โต้งครับ
อ๋อ <laughs>
โน้ตจักรพันธ์ยิง 3-0 โค้งๆเลยลูกเนี้ย
ก็เลยต้องเก็บของพี่โน้ตเลยตัวนี้
เดี๋ยว พี่ตัดไฮไลท์อันนั้นใส่เข้าไปด้วยนะให้พี่โต้งดูนะ แม่งโค้งเงี้ยแล้วโน้ตจักรพันธ์หันมา ท่านี้ ผมก็เลยจำเป็นต้องทำพี่โน้ตสีชมพ
ไอู้ผมชอบนะปีนี้สีชมพูอ่ะเออ
ผมชอบสีเสื้อผมไม่ชอบคุณภาพมัน
เหรอ
เพราะว่าปีนี้เฟกมันเริ่ม คือ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเสื้อใหม่ป้ายห้อยครับแล้วก็
ตัวนี้จะลอกลอกลอก
มันเลยยังไม่มีปัญหา ผมซื้อย้อนปีอ่ะคือปีนี้2020ผมเพิ่งซื้อไซส์เด็กให้ลูกสาวใส่ ซักปุ๊บแม่งเหมือนเสื้อเปล่าเลย
หลุดไปห
<laughs> ไปหมดแล้วครับแบบเอามาลงเอามารีอะไรไปหมดเลยครับนี่
มดเลย อ๋อจะเป็นยุคนี้
อันนี้คือ
พรรษา
2018 แล้วครับ อันนี้เป็นปีสุดท้ายที่นฤบดินทร์ใส่เบอร์13เป็นปีที่ผมดูฟุตบอลไม่สนุกที่สุดเพราะว่า
ต้นเจ็บไหมฤดูเนี่ย
ไม่ได้ลงเลยมั้งลงน้อยมากครับจริงๆมันเป็นปีที่บุรีรัมย์ได้แชมป์นะ
ไม่ อ๋อแต่ต้นไม่ค่อยได้ลง
แต่ต้นไม่ค่อยได้ลงใช่ครับมีส่วนร่วมแต่ว่ามีน้อยหน่อย
พอฤดูกาลต่อมาเอ๊ะผมเห็นแวบๆอันนี้เป็นปีไหนครับ
ปี19ครับปีล่าสุดที่ผ่านมาเนี้ย
อ๋อก็คือต้นเปลี่ยนมาใส่15นี้ตั้งแต่ปีไหนครับเบอร์
ปี2019ครับ
19
ครับมา pre-season ที่ลำปาง
แล้วทำไม
แล้วผมก็ถาม
พอจะทราบสาเหตุได้ไหม ว่าทำไม
แหละว่าทำไม
ปกติจะเคย
ถามไปแหละแล้วก็เขาก็บอกว่า เพราะว่าเจ็บบ่อย13เลขเหมือนเขาถือว่าเลขเป็นเลขแรงอะไรเงี้ยครับเปลี่ยน
ก็เหมือน
เลขเปลี่ยนลายเซ็นเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยมาเป็น15แล้วก็อันนี้มาเป็นเสื้อ ฉลอง10ปีของบุรีรัมย์ครับก็คือตั้งแต่ที่เราเล่ามาเมื่อกี้จนถึงเสื้อตัวนี้มันครบ10ปีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เลยทำเสื้อตัวนี้ออกมาใช้ นัดเดียวถ้าไม่ผิดเป็นเยือนชัยนาทคือรู้ว่าเจอชัยนาทแต่ไม่จำไม่ได้ว่าในบ้านหรือนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เป็น ACL
สุดท้ายก็จะเป็น ACL 2ตัวนี้
อันนี้เป็นเสื้อแข่งไม่ได้แข่งอันนี้ได้แข่งฮะอัน
ของปีล่าสุดใช่ไหมครับอันนี้
นี้ได้แข่งแล้วตกรอบครับ
นะโอเคก็ คร่าวๆคือบอลก็จะแนะนำว่าเขามีเก็บแบบไหนเก็บแมตช์บอลเก็บเสื้อที่มีลายเซ็นหรือว่าเก็บเป็นของต้นมรินแล้วก็อันนี้คือจะเป็นราวนี้เป็นบุรีรัมย์ทั้งหมดเดี๋ยวเราไปนั่ง
เรียกว่าเก็บไปเรื่อยครับพี่
<laughs> ไม่ใช่แต่ยังเก็บอยู่เชื่อเดี๋ยวนั่งตรงนี้ต่อดีกว่า
เก็บ ครับเก็บตามเก็บตามเก็บ
อย่างนี้จะถามบอลนิดหนึ่งว่าเฮ้ยเราเก็บสะสมแบบอย่างเงี้ย รวมๆที่เราเก็บทั้งหมดประมาณกี่ตัวบอล
พี่ถามให้ผมมอบตัวกับเมียใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ถามเพื่อวิทยาทานให้กับ ท่านไหนที่อยากสะสมเหมือนเราเพราะว่าแต่ละตัวที่เราได้มาคือมันไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียวเราก็ซื้อได้ถูกไหมบางครั้งต้องอาศัย
ใช่
connection บางสายต้องอาศัยเวลาแล้วก็บาง
บางทีผมก็ฝากไปลงบ้านเพื่อนแล้วค่อยไปเอา
ใช่ เนาะเอาคิดถ้าเป็นบอลไทยอ่ะ
600-700 ตัวน่าจะมีครับน่าจะมีเพราะว่าผมไม่ได้มีแค่
600-700 ไทยนะ มากินในนี้เอาอย่างนี้ถ้าบอลไทย600-700ตัวแล้วเป็นบอลนอกทราบของบอลก็เก็บเหมือนกัน
บุรีรัมย์ ใช่ครับตอนนี้ทำเพจ พวกอะไหล่บอลนอกด้วยอย่าง
อ๋อ
ชื่อเบอร์พรีเมียร์ลีกลาลิก้าอะไรพวกเนี้ยก็คือผมสามารถสั่งแล้วก็สั่งมาขายได้อะไรเงี้ยครับ
ได้
นะครับ
งั้นถ้าท่านไหนที่สนใจอะไหล่บอลนอกอาจจะเป็นอาร์มหรือเป็นเบอร์เนี่ยติดต่อที่ได้เพจไหนครับบอล
เพจThe Football Garage นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวฟุตบอลกาลาจะขึ้นด้านล่างให้นะผมฟุตบอลกาลา
เอาโลโก้แปะไว้ให้ครับ
ได้ครับผมก็พอเรารู้ว่าบอลไทยกับบอลนอกเราสะสมสองคลาสเนี่ยเกือบพันกว่าตัวถูกไหม
ครับ
ก็คือเหมือนที่บอลแจ้งตอนแรกคือเราไม่รู้หรอก
ตัว300อันนั้นนะพี่
<laughs> 300
ผมซื้อตัว300
บอลยังบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันต้องมันก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาเรื่อยๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาอย่างไงจนทุกวันนี้ก็คือ บอลทำเป็นห้องสะสมเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะครับผม ครับเมื่อกี้ที่เราบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะพามาชมอีกบางส่วนที่บอลเป็นห้องสะสมเสื้อบอลนี่คือบอลทำเป็นห้องสะสมเลยอันนี้ก็คือจะมีทั้งหมดเลยไหมบอลที่เราสะสมทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นบอลทั้งบอลไทยและก็บอลต่างประเทศ
ใช่ครับก็
ก็จะเป็น
อันนี้คือไม่มีของต้นอยู่ในนี้
อ๋อไม่มีของต้นก็คือ
ครับ ของต้นจะอยู่ในบ้านอีกหลังหนึ่ง
จะเป็นทั่วไป ของต้นจะอยู่อีกห้องหนึ่ง
นี้ก็เป็นเสื้อ แมนยูครับปี 2002 ถึง 2004 ตัวนี้ใช้ 2 ฤดูกาล พร้อมลายเซ็นนักเตะทั้งทีมนะครับก็มี จริงๆมีเสื้อเล็กด้วยนะ
อ๋อมีเสื้อเล็กด้วยเหรอครับผม
เป็นปีสุดท้าย ตัวนี้เป็นปีสุดท้ายของเบคแฮมแล้วเป็นปีแรกของโรนัลโด
อันนี้เป็นตัวไหนครับบอล
อันนี้เพื่อนตำรวจครับปี 2010 นะต้นยังเป็นเยาวชนเพื่อนตำรวจอยู่เลยครับ
อ๋อ 2010 อายุ 37เจ้าตู้นี้ก็จะเก็บของต้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับตู้นี้
ตู้นี้ครับต้นกับนิว
ต้นกับนิวอ๋อก็จะเห็นว่าเยอะมากเสื้อบอลนะครับผมแล้วก็คือเหมือนทำห้องนึงไม่ใช่ห้องนึงดิสองห้องละอันนี้ห้องนึงอันนี้ห้องนึงเอาไว้เก็บเสื้อบอลอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ถ้าเราแพนดูดีๆจากจะให้กล้องแพนดูดีๆว่าไม่ได้มีเฉพาะเสื้อบอลนะครับผมไม่ได้มีเฉพาะเสื้อบอลดูข้างหลังผมนะมีอะไรบ้างนะครับผม
<laughs>
เอาอะไรมอบให้
ยังอยู่ในรถ
มอบอะไรพี่ส่งเสื้อ Defence Thailand มาให้บอลแล้วตัวหนึ่งนะ
เดี๋ยวให้ใหม่ไง
อ๋อให้อีกตัวได้
หรือ
เดี๋ยวให้กูถอดตัวนี้แล้วส่งให้
เอา
โดมอนแมนนะ
ฮะ
วันนี้รายการมึงเอาเสื้อแบบนี้มอบให้เขาเหรอเนี่ย เสื้อใส่แล้วเนี่ยนะ
มึงก็อย่าพูดไป มันเป็นพ็อปเฉยๆที่เราแจกทุกเทปอ่ะมันไม่ได้จริงหรอกมันเอาตัวนี้แหละวนมา
ใช่ เอาคืนทุกนัด
ก็ต่อไปจะเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งซึ่งคิดว่าบอลน่าจะเหมือนมีวิทยาทานให้กับท่านที่สะสมใหม่ๆนะว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เล่นคนที่12เหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ
เรามีอะไรที่จะฝากถึงแฟนบอลที่เป็นผู้เล่นคนที่2เหมือนเราบ้างในการเชียร์บอลอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าถามผมนะคือตอนนี้บุรีรัมย์ ตอนนี้กับตอนที่ผมเชียร์ตอนที่เริ่มเชียร์ตอนที่2015เนี่ย ฟอร์มมันไม่เหมือนกันคือมันจะมีขึ้นมีลงอย่าง แฟนเมืองทองก็เหมือนกันครับคือตอนนี้2016กับตอนนี้2020เมืองทองคนละทีมเลย คือถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลิกเชียร์ทีมทีมนั้นเนี่ย คุณควรย้อนกลับไปว่าวันแรกทำไมคุณถึงเชียร์ทีมทีมนี้ มัน ผมมองว่ามันมากกว่ามันเป็นมากกว่าทีมฟุตบอล นะครับคือผมก็ยังจะเชียร์บุรีรัมย์อย่างนี้ต่อไปต่อให้ทีมจะดีหรือไม่ดีผมก็จะเชียร์อย่างนี้ต่อไป นะครับ
ฤดูกาลนี้เราคาดหวัง กับฟอร์มของทีมที่เราชอบไหม
แชมป์ครับแชมป์
แชมป์นะครับผมไอ้ท่านี้เหมือนผมเคยเห็นนะ
<laughs> ไม่หรอก ฮะ
<laughs>
ถ้าถามแฟนบุรีรัมย์ทุกคนคือเป้าหมายตอนต้นปีทุกปี เรามองถึงแชมป์ทุกปีด้วยขนาดของทีมด้วยความสำเร็จเดิมของทีมที่ ปีนี้เรามาแน่อย่างเงี้ยคือโอเคใน4นัดที่เราสตาร์ทเนี่ยมันสตาร์ทไม่ดี เราก็ต้องดูว่าหลังจากโควิดแล้วโปรแกรมถี่ขนาดเนี้ย ทีมที่ปีนี้ขึ้นมาเป็นคู่แข่ง ท่าเรือ BG แบงคอกหรือจะเป็นราชบุรีเขาจะยืนระยะได้สู้กับบุรีรัมย์ได้ไหมหรือบุรีรัมย์จะทำได้ดีแค่ไหนในการทวงแชมป์คืนปีนี้นะครับ
ก็คือเราจะเห็นว่ามันจะมีถ้วยฟุตบอลโลกตั้งอยู่ ทำไมบอลถึงเอาถ้วยฟุตบอลโลกมาตั้งตรงนี้บอล
คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมพูด กับครอบครัวผม
อืม
แล้วก็เพื่อนๆที่แบบสนิทกันอยู่ตลอดว่า วันหนึ่งถ้าบอลไทยได้ไปบอลโลกผมจะไปดูไม่ว่ามึงจะจัดอยู่ที่ไหนบนโลกหรือตั๋วจะแพงยังไงที่พักจะแพงไง ขอได้ไปดูสักนัด อยากไปจริงๆแล้วผมมองว่า
ครับผม
ชุดนี้แหละ ที่จะพาเราไปผมมองว่า ถ้าไม่ไปตอนนี้แล้วคุณจะไปตอนไหนอะ
มันผมก็คือ
คือผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะเห็นนักเตะไทยชูถ้วยนี้นะแต่อยากเห็นทีมชาติไทย ในรายการนี้สักครั้งหนึ่ง แล้วผมเชื่อว่าแฟนๆบอลไทยไม่ว่าจะสโมสรไหนที่เขาติดตามเชียร์ทีมชาติไทยเขาอยากเห็นทีมชาติไทยไปบอลโลก
ก็วันนี้ก็คือเราก็มีทั้ง บอลก็ให้ทั้งความรู้และสาระเกี่ยวกับทีมบุรีรัมย์หรือว่านักเตะที่บอลชื่นชอบเนาะวันนี้ทางเพจก็มีของเล็กๆน้อยๆให้บอลนะครับผมก็เป็นเสื้อนะผม เป็นเสื้อจากไอคอนนู้นนะครับผมเมื่อกี้นี้ถอดมานะครับผมเป็นเสื้อสวยๆจากเพจ
ขอบคุณครับ
ไม่ถ่ายอ่ะ
Defence Thailand
มึงนั่งหัวเราะอยู่ เป็นเสื้อนะครับสวยๆจากเพจของเราฝากไว้ให้บอลหนึ่งตัวนะครับ สุดท้ายนี้ก็คือสำหรับ <coughs> ทางเพจก็ฝากสินค้าของเพจเนี่ยคือลูกค้าท่านไหนที่สนใจกรอบใส่โชว์เสื้อฟุตบอลสวยๆไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังหญ้าเทียมพื้นหลังกำมะหยี่หรือว่าเป็นพื้นหลังสีเดียวกับกรอบก็สามารถ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจได้นะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และก็สั่นกระดิ่งสำหรับDefence Thailand ด้วยว่าเรามีคลิปสนุกสนุกหรือว่า EP หน้าเราจะไป เยี่ยมชมของสะสมของแฟนบอลท่านไหนโปรดติดตามเป็น EP ต่อไปนะครับผมวันนี้ทาง Defence Thailand ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับบอล
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับบ๊ายบาย
About to end. Champions again!
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ